สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย เขาบอกว่าทุกบ้านควรจะมีมีไว้หนึ่งอันนะครับ เพื่อ คลายทุกกายทุกใจยามที่เราเกิดปัญหา มันคือเครื่องขจัดท่ออุดตันแถมที่สูบลม ราคา หกร้อยเก้าสิบ มีจำหน่ายที่ร้านค้าขายสุขภัณฑ์ทั่วไป และก็ตาม เว็บไซต์ขายของออนไลน์เช่น ลาซาด้า แล้วก็ Shopee นะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท สามารถที่จะ แก้ปัญหาเวลาท่อตัน ท่อน้ำทิ้ง อ่างล้างหน้า อ่างล้างจาน รวมทั้งโถส้วมชักโครกเป็นต้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แก้ได้ ท่านที่กำลังทานอาหารอยู่สามารถดูวิดีโอนี้ได้จนจบนะครับ ผมไม่ได้ไปทดสอบกับโถส้วมที่มีสิ่งปฏิกูลอุดตันแต่อย่างใด ตัวนี้มี pressure gauge มันจะมีขีดแดงตั้งแต่ หก บาร์เป็นต้นไป แสดงว่าแรงดันลมไม่ควรเกิน หก บาร์ เป็นที่สูบลมยางรถธรรมดาเหมือนกับที่สูบลมจักรยาน แล้วก็มีหัวจุ๊บสูบลม สำหรับสูบลมกับพวกอุปกรณ์ที่เป็นลูกบาสเกตบอล ลูกฟุตบอลเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีหัวที่เป็นหัวยางเนี่ยมาสามหัว กลไกภายในนั้นไม่มีอะไร สลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแค่ตัวนี้เป็นหัวจุ๊บสำหรับเติมลม อัดลมลงไปในถังนะครับ จุ๊บนี่มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเช็ควาล์วหรือว่าวาล์วการกลับลมออกไปอย่างเดียว แต่กลับเข้ามาไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า pressure gauge มันเป็นลมที่ไปวัดว่าตอนนี้ เข็ม ขึ้นมาที่แรงดันลมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นที่พอเรากดแล้วเนี่ยมันจะไปเปิดวาล์วทำให้ลมที่อัดอยู่ในถังในกระบอกเนี่ยก็ดันออกไปตรงฝั่งนี้นะครับ ผมประกอบคืนแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบ การใช้งานกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบ จุ๊บหัวต่อสำหรับ อัดลมเข้าไปนะครับ ล็อกเป็นแบบนี้แล้วเราก็ จากนั้นก็ปั๊มลมเลยนะครับ ผมปั๊มลมความดันอยู่ที่ประมาณสี่บาร์ครับ ตอนนี้ ก็ปลดออกเลย ผมจะทดลองยิง ขวดนี้นะครับด้วยกระบอกลมอันนี้ว่ามันมีแรงดัน สักแค่ไหน ประมาณนี้นะครับ โอ้โห หนึ่งสองสาม โอ้ แรงคราวนี้สมมุติว่า มีของอุดตันอยู่ในท่อนะครับ นี่ผมจะใช้ผ้าขนหนูเลย ผ้าขนหนูใส่ลงไปเลยนะครับยัดเข้าไปเลย นี่ครับผ้าขนหนูอยู่ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไป เพื่อให้มันใกล้เคียงของจริงนะครับว่า เวลาผ้าขนหนูโดนน้ำมันก็จะขยายตัวมันก็จะยากขึ้นไปอีกเดี๋ยวจะดูว่ามันจะ work ไหมนะครับถ้าใครเผลอเอาผ้าขนหนูใส่ไปในท่อ ประมาณห้าบาร์นะครับห้าบาร์ครึ่ง ผมเติมน้ำลงไปแล้วจะได้เหมือนของจริงนะครับแล้วก็ผ้าขนหนูอยู่ตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะยิง กับไอตัวเครื่องนี้นะครับจ่อเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ใช้ ตัวที่เป็นตัวยาง เอาเลยนะครับพร้อมแล้วยิง โอ้โห กระเด็นไปนู่น
โอ้โห
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย สมมุติว่าท่อมันยาวใช่ไหมครับเราอาจจะต้องยิง สองทีมันอาจจะเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอยิงอีกทีหนึ่งนะครับมันจะไปอยู่ตรงโน้นเอาใหม่ใช้นี้ดันไปอยู่กลางๆนะฮะให้อยู่กลางๆเมื่อกี้มันอยู่ตรงปลาย นี่ ให้อยู่กลางๆแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำไปแล้วนะครับระดับน้ำเอาละเดี๋ยวจะยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับจะดูว่า ถ้าผ้าขนหนูมันอยู่กลางๆแบบนั้น มันจะ ช่วยได้ไหมมันจะสามารถดันออกไปได้ไหม พร้อม หนึ่งสองสาม โอ้โห ดันไปนู่น
หนึ่ง สองสาม
ในกรณีที่เราใช้กับ อ่างล้างจานเขาจะมียางมาให้นะครับยางแผ่นใหญ่เนี่ย สำหรับอ่างล้างจานถ้าเป็นแผ่นเล็กก็คือเป็นของอ่างล้างหน้าสังเกตดูมันจะปิดไปตรง ตรงช่องระบายน้ำได้ได้พอดีนะครับถ้าเรา สามารถเอาตะแกรงออกมาได้ก็ให้เอาตะแกรงออกมานะครับลมจะได้ลงไปสะดวกมากขึ้นนะครับ นี่แล้วเราก็ เสียบ แล้วจากนั้นก็ยิงแต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าผมไม่ได้ ยิงจริงเพราะว่า ในห้องครัวผมเนี่ยท่อน้ำมันไม่ได้อุดตันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่านี้เอามาไว้เผื่อฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้ ทีนี้มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจาก ลมที่ผมทดสอบสักครู่นี้ครับมันแรงมากนะครับมันอาจจะทำให้ ข้อต่อท่อยางตามจุดต่างๆเสียหายได้เราควรเริ่ม ตั้งแต่ความดัน น้อยๆนะครับอัดลมเข้าไปสักสองบาร์ก่อน แล้วดูว่า มันออกไหมนะครับค่อยเพิ่มเป็นสามบาร์สี่บาร์เพราะว่าถ้าเราอัดไป ห้าหก บาร์เลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ท่อน้ำแตกหรือว่าหลุดได้นะครับแล้วก็มีข้อ มีข้อ ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับตอนที่เราอัดลมลงไปเนี่ย น้ำส่วนหนึ่งมันอาจจะกระชอกขึ้นมาตรงท่อ ท่อระบายน้ำล้นตรงนี้นะครับเพราะว่ามันต่อถึงกันนะครับถ้า เป็นไปได้หรือว่า มีคนช่วยนะครับให้เอาผ้ามาปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันกระชอกขึ้นมาแล้วก็เพื่อให้แรงดันลมทั้งหมดมันไปดันของ ที่ตกค้างเศษอาหารหรือว่าพวกสิ่งของที่เราต้องการให้มันหลุดออกไปนะครับ สำหรับการแก้ปัญหา อ่างล้างหน้า ตันนะครับเราก็ต้องใช้ ลูกยางแบบนี้ถ้วยยางที่เขาให้มาเป็นถ้วย ถ้วยเล็กเนี่ยนะครับเล็กกว่าของ อ่างล้างจานนะครับ ซึ่งพอใส่แล้วเนี่ยมันจะปรับองศาได้มันจะ มันจะเข้าไปที่ตำแหน่งนี้ได้พอดีนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้แรงดัน มากในช่วงแรกนะครับเพราะว่าจะทำให้ท่อที่อยู่ข้างใต้อ่างล้างหน้าอาจจะหลุดหรืออาจจะแตกได้ก็ใช้แรงดันที่ต่ำๆไปก่อนนะครับแล้วก็มีข้อควรระวังก็คือท่อตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำล้นนะครับมันต่อถึงกันนะครับ อ พอเราอัดลมเนี่ยมันจะมีลมส่วนหนึ่งเนี่ยรั่วมาฝั่งนี้แล้วก็จะทำให้น้ำกระฉอกขึ้นมานะครับเราต้องปิดด้วยเทปที่เป็นเทป เหนียวๆนะครับเช่นเทปที่เขาพันท่อแอร์เป็นต้นนะครับมันก็จะช่วยได้จะทำให้ลมทั้งหมดเนี่ยไม่รั่วนะครับลมจะได้ไปดันสิ่งของที่ตกค้างอยู่ให้มันหลุดไปนะครับ ในการที่จะใช้กับโถชักโครกเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนลูกยางมาเป็นลูกยางแบบนี้นะครับที่เขา ที่เขาแถมมามันมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับมุมได้นะ เท่าที่ทดลองดูก็พบว่าแรงดันนั้นมีมากพอสมควรเลยนะครับ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปขวางตรงคอห่านโถชักโครกเช่นผ้าอนามัยหรือกระดาษทิชชู่นะครับเชื่อว่ามันจะสามารถดันให้หลุดออกไปได้อย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามผมมีคอมเมนต์สองข้อครับข้อแรกก็คือตรงจุ๊บ ที่เสียบลมนี่นะครับมันเป็นพลาสติกนะครับตอนที่เสียบผมก็กลัวระวังว่า ว่ามันจะแตกจะหลุดหรือว่าเกลียวที่เขาทำให้มันล็อกนะครับมันอาจจะสึกหรอได้เร็วหรือเปล่านะครับประการต่อมาก็คือตอนที่ผมสูบลมนะครับมันมีช่วงตรงนี้นะครับที่สามารถที่จะหนีบเท้าได้นะครับก็ต้องระวังนะครับในขณะที่เราอัดลมเข้าไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม SomchaiDIY นะครับและพบกันใหม่ตอนต่อไปสัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์เวลาสองทุ่มวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ